นี่คือของได้ค่ะ ได้ปลามาเครล มันรสชาติคล้ายๆ ปลาทูอะ โลหนึ่ง ซื้อมากิโลหนึ่ง ประมาณ 10 ยูโรนี่แหละ นวดปลาหมึก อันนี้ก็เหมามาเบิดเลย เขาว่า เดี๋ยวฉันจะทำให้ม้อย ทำให้ถูกลง เขาว่า ถ้าเหมาเบิด ก็เลยเหมามาเบิดได้สาม เท่าใดนี่ล่ะ ประมาณ 22 ยูโรนี่เบิดนี่ กิโลกว่า เดี๋ยวข้อยสิลวก ทำความสะอาดแล้วก็ลวก แล้วก็ซอยๆ หั่นๆ ไว้ แล้วก็ปลารวม ทีแรกข้อยว่าสิอ่อม อ้ายฝรั่งว่า อย่าอ่อมเด้ ต้องอบเอา อบเอาหรือว่าทอด ห้ามเอาไปอ่อมเป็นน้ำ ถ้าเจ้าเฮ็ดเป็นน้ำ ข้อยบ่กินนำ เพิ่นว่า <laughs> ปลาหมึกโลหนึ่ง บ้านเฮาก็สิแม่นปลาหมึกสาย ปลาหมึกที่เขาไปตากแดดนะ ปลาหมึก นี่ก็ซื้อมาโลหนึ่ง ซื้อเอา มะนาวค่ะ มะนาว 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 ถูกแฮง ได้บักหลาย 2 ยูโร ตลาดนัดของถูก มะม่วง ห้าหน่วย มะม่วงดิบ ม่วงมาแต่บ้านเฮาสิได้บ่ ม่วงดิบห้าหน่วย 3 ยูโร ผัก หอมผักชี ข้อยถามหาผักชีลาว เขาบ่ฮู้จัก เขาว่า แต่ก่อนเขาก็เคยเอามาขาย แต่ว่าเขาบ่ฮู้จักชื่อ ข้อยก็บ่ฮู้จักชื่อภาษาฮอลแลนด์มัน หมากถั่ว เอามาสองอัน มันหนักอะนะ ข้อยเจ็บหลัง ข้อยซื้อหลายบ่ได้ มันบ่มีคนถือให้ข้อย หมากอันนี้ก็ซื้อมาโลหนึ่ง โลหนึ่งก็ 5 เหรียญ 5 ยูโร ข้อยมักกิน ข้อยมักกิน ข้อยก็เลยเอาเลยเป็นกิโลเลย เพราะว่ามันบำรุงสายตาเฮาเด้ เฮากินหลายมันบำรุงสายตาเฮา ฝรั่งก็ไปยืนซึบลึบถ่าซื้อ ข้อยก็ซื้อเอาเป็นโล ธรรมดาก็ 2 โล มันเขียนว่า 2 กิโล 5 ยูโร อีหยังนี่แหละ แต่ว่าข้อยคือเอาโลเดียว ตามหัวมันเถาะ มันเอามาหลายก็กินบ่ทัน แค่นี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะแนวได้ บักม่วง แล้วก็ปลาหมึกเดี๋ยวจะลวก ทำความสะอาดลวกแล้วก็หั่นหั่นหั่นไว้ เพราะว่ามันมีทุกวันอังคารน่ะ แต่ว่าข้อยทำงาน ข้อย ข้อยบ่ได้ไปซื้อนำเขา ของมันพวกเป็นปลาเป็นอิหยัง นอกจากจะไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต มันแพงแพง ซูเปอร์มาร์เก็ต เฮาซื้อน้อยๆ ก็บอกแพงๆ จั่งซี้นะ ถ้าเฮาซื้อปลา เฮาซื้อแบบนี้ เฮาซื้อเป็นโลละ 2 โล 3 โลนี่ เขาสิมีลดราคาให้พร้อม ซื้อแล้วเฮาก็มาคั่ว เฮาก็อัดช่องฟรีซเฮาไว้ แล้วมันก็ได้ปลาสดๆ มานะ ได้ปลาสดๆ ปลาหมึก ฝรั่งกินนำบ่เป็นดอก ฝรั่งเห็นก็สิ อ้า เป็นตาขี้เดียด ฝรั่งบ่คือเฮาเด้ เฮานี่แซ่บ ก็จะลวก หั่น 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 ทำผัดกะเพรา โอเคนะคะ เจอกันใหม่นะคะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวจะเอาลงล้างแล้วก็ลงลวก บายบาย